สุดทึ่ง ภาพหายากฝีมือแวนโก๊ะที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน ประมูลขายเกือบ 500 ล้าน เมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา สำนักข่าว AP และ BBC รายงานว่า ภาพวาดโดยฝีมือของแวนโก๊ะศิลปินเอกชื่อดังของโลกชาวเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นผลงานชิ้น masterpiece ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน และไม่เคยมีคนภายนอกได้เห็น ได้ถูกนำมาเปิดเผยสู่สายตาของสาธารณะเป็นครั้งแรก ภาพชิ้นนี้เผยให้เห็นกังหันลมที่ชื่อว่า Paper Mill ประดับประดาอยู่ในมงมาร์ตในช่วงเวลาที่มันเป็นเพียงหมู่บ้านทางตอนเหนือของปารีส โดยสามารถมองเห็นได้จากถนนภายใต้ท้องฟ้าที่สดใส มีผู้ชายผู้หญิงและเด็กหญิงตัวเล็กๆ เดินอยู่หน้ารั้วไม้ล้อมรอบสถานที่ ซัสเทบีส บริษัทจัดการประมูลในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสเผยว่าผลงานชิ้นนี้ของแวนโก๊ะถูกวาดขึ้นในปี 1887 1 ปีหลังจากที่เขาย้ายไปปารีสอาศัยอยู่ในมงมาร์ตช่วงที่เขาพักอยู่กับทริโอน้องชายของเขา ก่อนจะออกจากปารีสไปในปีถัดมา ไปอาศัยทางตอนใต้จนกระทั่งเสียชีวิตในปี 1890 ภาพวาดชิ้นนี้เป็นหนึ่งในชุดภาพวาดชุดเดียวกัน ที่อยู่กับครอบครัวชาวฝรั่งเศสครอบครัวหนึ่งมาโดยตลอดมากกว่า 100 ปี โดยไม่มีคนภายนอกได้เห็น จึงนับว่าเป็นภาพวาดหายากมาก และเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่ภาพของแวนโก๊ะที่ยังคงอยู่ในมือของเอกชน จึงมีความต้องการสูง ทางบริษัทได้นำผลงานชิ้นนี้ออกมาประมูลขาย โดยก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าจะได้ราคาอยู่ที่ 5-8 ล้านยูโร ราว 180-300 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม สุดท้ายสามารถปิดประมูลขายได้ในราคาที่สูงถึง 13.1 ล้านยูโร หรือ 480 ล้านบาท